สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำท่านมาชมวัดราษฎร์ศรัทธารามนะครับ ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกานะครับ ติดกับตลาดชัชวาลนะครับ ข้างๆนี้จะเป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดชัชวาล ทีนี้เราจะพาเดินเข้าไปชมภายในวัดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาหลังใหม่นะครับศาลาหลังใหม่ที่เพิ่ง กำลังสร้างใหม่นะครับ น่าจะเพิ่งเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณสองข้างทางนะครับ บริเวณสองข้างทางทางเข้าวัดราษฎร์ศรัทธารามนะครับ ทีนี้เราจะพาท่านไปชม พระอุโบสถกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญภายในวัด นะครับ ทุกแห่งก็คือพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นที่ ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์นะครับ เช่น การ บรรพชาสามเณรหรือการอุปสมบทพระภิกษุนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ธรรมจักรนะครับ แล้วก็พระศิวลีนะครับเป็นสีทองอร่ามงดงามมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ แล้วก็ เมนเผาศพนะครับ เมนเผาศพนะครับ ระยะ ทางจากทางเข้าถนนลำลูกกามา ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอก สมัยก่อนเรียกกันว่าดอกลั่นทมนะครับ ตอนนี้ก็คือดอก ลีลาวดีนะครับ เราจะพาท่านเดินไปชม พระอุโบสถนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามา ชมพระอุโบสถข้างในนะครับ อ่าตอนนี้ สวยมากนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลา ฝนกำลัง ตก ปรอยๆนะครับ แล้วก็แสงแดดก็ สว่างจ้าสวยงามนะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถอันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถก็เป็น ที่ประดิษฐาน พระปางประธานพรนะครับ ปางประธานพรนะครับคล้ายๆกับ ที่พุทธมณฑลสุทัศน์นะครับ คล้ายๆกันเลยนะปางเดียวกันเพียงแต่ว่า อันนี้จะเป็นสีทองนะครับที่ พุทธมณฑลจะเป็น สีอมดำนะครับ อันนี้ภายใน พระอุโบสถนะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็ ท้องฟ้าด้านบนนะครับ ก็มีเมฆปกคลุมอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ที่เรียกกันว่าฝนตกเป็นหย่อมๆนะครับ ตกเป็นบางที่นะครับ เมื่อกี้ผ่านมาเมื่อกี้ก็ตกไปรอบนึงแล้วนะครับ ข้างๆตัวนี้เป็นศาลาการประเรียนนะครับ ศาลาการประเรียนที่ญาติโยมมาทำบุญกันนะครับ อันนี้เป็น พระอุโบสถนะครับรอบๆพระอุโบสถ ก็จะเป็นที่เวียนเทียนในเนื่องในวันสำคัญต่างๆเช่นวันมาฆบูชาวิสาขบูชาเป็นต้นนะครับ โอเคก็ วันนี้ถ่ายเห็นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ